สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ว่า เครื่องรีวิว ซัมซุง Galaxy เอ เจ็ด มันตก มันตก มันไม่มีซิลิโคนติดมาให้ มันก็เห็นตั้งแต่ตอนแรกไม่มีซิลิโคนนี่โหใจหายวาบเลย แล้วมันตกจอก็แตกสิอ่ะต้องเล่าประสบการณ์ให้ฟังก่อน อันนี้เนี่ยปกติผมก็ใช้ เป็นกระเป๋าคาดเอวเนาะเป็นกระเป๋าคาดเอวใส่โทรศัพท์ วันนั้นก็หยิบหยิบขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ออกจากกระเป๋ามาปั๊บมันหล่นวับ ผมยีร้องเสียงหลงเลย จากนั้นก็ได้ยินเสียงนี้ตามมา เสียงนี้มันช่างเสียแทงหัวใจ เราก็รีบไลน์ไปบอกคนที่ส่งมาให้เรารีวิวเลย ว่าเครื่องมันตก จอมันแตก สิ่งที่เราอยากจะได้ยินก็คือ
อืม เลิกบ่น
แล้วเราก็เตรียมจะทำหน้าตาแบบว่า แต่สิ่งที่เขาตอบมาในไลน์นั้นกลับ เขาบอกว่า เครื่องไม่มีประกันจอแตก เพราะเป็นเครื่องรีวิว เมื่อคุณทำแตก คุณก็ต้องเป็นคนซ่อมมีสองทางให้คุณเลือก ทางแรกก็คือเอาไปเข้าศูนย์ ทางที่สองก็คือเอาไปซ่อมร้านตู้ จะออดอ้อนขอความเห็นใจเขา ก็กลัวเขาจะหาว่า
ไม่ตลก ไม่ตลก อย่ามาสตออย่ามาสตอ อย่ามาสตอ อย่ามาสตอ
ได้เลยได้แต่บอกเขาว่า
ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้ว
แม่แต่เห็นหน้านกที่เป็นวอลเปเปอร์แล้ว <laughs> เหมือนกำลังดูถูกเยาะเย้ยถากถางว่าโสหน้าหน้า <laughs> เลยอยากจะบอกนกตัวนี้ว่า เอาละอารัมพบทมาสนานเราไปดูสภาพกันดีกว่า <laughs> ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่หล่นลงไปอันนี้ต้องบอกเลยว่ารู้สึกตั้งแต่แรกแล้วที่ได้เครื่องมามีความรู้สึกว่า ใจไม่ดีเลยทำไมอ่ะ มันไม่มีซิลิโคนเออมันมีซิลิโคนอยู่บ้างยังพอซับพง support อะไรบ้างเวลามันตกแม่เป็นกระจกทั้งสองหน้าเนี่ย สยองสุดๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเลยใครจะใช้โทรศัพท์ สวยๆอย่างนี้นะแนะนำว่าคุณควรอย่างน้อยๆต้องมีซิลิโคนและขอบซิลิโคนควรจะสูงจากหน้าจอขึ้นมาจะดีมากเลยแล้วถ้าดีมากๆกว่านั้นก็คือใช้เคส ที่มันเป็นซิลิโคนแบบมีฝาปิดอ่ะเออไอเนี่ยแน่นอนแน่นอนกว่ายังมีความรู้สึกว่าโอกาสที่มันจะแตกน้อยลงทำไมถึงพูดอย่างนี้เอาไปดูสภาพกันก่อน นี่หลังจากตกก็พยายามจะเก็บภาพมาให้คุณดูกันว่าอื้อหือ มันสโลว์จากมุมนี้ก่อนครับคือหยิบจากกระเป๋ามาสไลด์ลงขาไป เรียบร้อย แล้ว ดูสินะดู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 อ่าสวยๆนะเงาเงาไปดูรูปอื่นดีกว่ามาจะได้เห็นนี่ชัดๆเอาตั้งแต่มุมเลยนะลามไปครับลามลาม ลามเลียไปถึงนี่มันแตกไปจนถึงขอบข้างล่างเลยนะแล้วก็มันก็ล่าอีกเส้นหนึ่งยาวไปจนจะหลดขอบจอด้านบนเลยแตกกันเยี่ยงนี้เลยนะแตกกันเยี่ยงนี้เลย อ๋อมาเก็บมาให้ดูอีกมุมหนึ่งนะเออว่ามันแตกแบบไหนเอากันชัดๆอือหือ ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเศษ <laughs> และที่ได้ข่าวมาไม่ดีเท่าไหร่พอไปดูคลิปคนอื่นเขาบอกว่า นี่เป็นจอ Super AMOLED ว้า มันสมชื่อซุปเปอร์เจอราคาเข้าไปแล้วจะหนาวเขาว่าอย่างนั้นอ่ะโอ้โหเราก็ <coughs> จำเป็นอ่ะนะเออเขาก็บอกว่ามีทางให้เลือกอยู่สองทางหนึ่งไปเข้าศูนย์สองไปร้านตู้เราก็ ใจเรานะเราอยากไปร้านไม่ใช่ร้านตู้อยากไปศูนย์มากกว่าไม่ใช่ไปร้านไปไปศูนย์น่ะเออเราชอบไปศูนย์มากกว่ารู้สึก ปลอดภัยกว่านะเราก็โอเคไปศูนย์ ผลปรากฏอันนี้เป็นประสบการณ์เล่าให้ฟัง ไปที่ศูนย์เสร็จปั๊บคุยไปคุยมาคุยโอ้ยถามไปถามมาก็บอกหน้าจอพี่พันเก้า หน้าจอพันเก้า โอ้พระเจ้าจอร์จหน้าจอพันเก้า เอ่อมีค่าช่างไหมเช็คไปเช็คมาบอกอีมี่นี่ไม่มีในระบบพี่มันไม่อยู่ในประกันน่ะไม่อยู่ในประกันก็ต้องมีค่าซ่อมเหรออ๋อเหรออ๋อค่าซ่อมเท่าไหร่ล่ะค่าซ่อมอีกสี่ร้อยห้าสิบรวมแวตแล้วเบ็ดเสร็จ หน้าจอ Samsung Galaxy เอ เจ็ด นะไม่มีประกันเข้าศูนย์ซ่อม เจอกันที่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า บาท แถมหน้าจอก็หมด ต้องทิ้งเอาไว้รอของมาอีกวันสองวันถึงจะว่ากันอีกทีหนึ่ง <coughs> ติดคอโอเค ผมผิดไปแล้ว เอาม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 าโอเคมันจำเป็นใช่ไหมเราไปทำของเขาแตก อ่ะซ่อมก็ได้ไม่ว่ากันหรอกนะก็โอเค ให้เขาจัดการ ผลปรากฏ พนักงานจิ้มคอมไปจิ้มคอมมาจิ้มคอมไปจิ้มคอมมา บอกกับเราว่า เออพี่ เครื่องพี่ มันไม่มี อีมี่ในระบบมันไม่มีเอ่อไม่มีอีมี่ในระบบ เราก็รับเอาไว้ซ่อมไม่ได้ โอ้ หัวใจเรานี่โอ้ยเสียวเปล เสียวเปลมันช้ำช้ำจริงๆช้ำจริงๆเลยนะเออช้ำจริงๆโอเค แล้วยังไงคุยไปคุยมาก็บอกเขาว่านี่มันเครื่องจากศูนย์คุณนะหมายถึงว่าศูนย์ใหญ่คุณส่งมาให้ผมรีวิวผมตามแต่ผมก็เอามาซ่อมผมอยากซ่อมศูนย์ไม่ได้อยากซ่อมร้านตู้หรอกนะเออเขาก็คุยไปคุยมาเขาบอกก็ต้องทิ้งเอาไว้ให้เขาถามก่อนว่ามันทำได้ไหม เราก็บอกพนักงานบอกเออเขาให้ทางเลือกผมมาสองทางนะทางแรกคือมาศูนย์ทางที่สองไปร้านตู้ผมเลือกที่จะมาศูนย์ก่อนเป็นอันดับแรก แต่เมื่อศูนย์เป็นแบบนี้ ผมไม่อยากจะเสียเวลานั่งรอพี่วันสองวันเพื่อหาคำตอบหรอกเอางี้แล้วกันผมไปตู้มาผมไปร้านตู้นะโอเคเอาเครื่องมาเลย เอาเครื่องมา ไปร้านตู้แล้วครับโอ้เรื่องมันจำเป็นนะ ผมไม่อยากจะได้ความรู้เลยนะแต่ว่ามันจำเป็นต้องได้ความรู้ก็โดยการเจออย่างนี้เข้าไปนี่แหละท่านอือหือเต็ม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  เดินไปร้านตู้เลยนะหน้าช็อปศูนย์บริการซัมซุงมีร้านตู้เดินเข้าไปถามพี่เปลี่ยนจอเนี่ยทำได้ไหมได้โอเคไหนมีเครื่องด้วยเหรอโอ้มีเครื่องด้วยโอ้ก็มีเครื่องเปลี่ยนเลยพี่อยู่หน้าศูนย์พี่ทำทุกอย่างถ้าเข้าศูนย์เลยไหมเนี่ยสงสัยเลยโอเค เท่าไหร่ เออว่ากันเลยเขาก็ดูอ๋อ เอ เจ็ด พี่ เอ เจ็ด ซ่อมกันที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท กับร้านตู้หน้าช็อปไปซ่อมในศูนย์ สองพันห้าร้อย กว่าบาท ซ่อมตู้หน้าช็อป หนึ่งพันเก้าร้อย จัดไปเขาให้ผมเลือกได้นี่ผมก็เลือกเอาร้านตู้แล้วผมมาศูนย์แล้วเขาไม่เขาไม่ work นี่หว่าโอเค ก็ ไปเข้าไปให้เขาซ่อม เรียบร้อยเราก็เก็บภาพมาให้ดูหลังจากที่ทิ้งเขาไว้ให้เขาซ่อม พี่เขาก็บอกว่าต้องทิ้งเครื่องเอาไว้หนึ่งวันพรุ่งนี้ค่อยมาเอาในเวลานี้อีกต้องบอกว่าวันที่ผมไปเนี่ยผมไปหลังเลิกงานไปถึงที่นั่น น่าจะอยู่ช่วงเวลาสักทุ่มกว่าๆก็ก็เข้าใจได้ว่ามันคงไม่เสร็จตอนที่ถามในศูนย์เนี่ยถ้าเขามีของนี่เขาใช้เวลาเปลี่ยนประมาณนานแค่ไหนเขาบอกใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการเปลี่ยนหน้าจอแต่นี่ก็เขาก็ต้องหาอะไรต้องมาทำอะไรให้เราก็โอเคก็เข้าใจได้ อ้อมเราก็กลับมา แล้วก็กลับไปเอาอีกครั้งหนึ่งมันสงสัยแล้วคันหัวใจ คันหัวใจมากเลยเราก็เดินเข้าไปคุยกับพนักงานที่เป็นพนักงานต้อนรับของศูนย์ซัมซุงอีกครั้งหนึ่งด้วยเหตุผลก็คือเราเห็นนี่ ผมจะบอกว่าเอ่อค่าช่างซ่อมนะนี่ คุณจะเห็นว่าช่องสุดท้ายเนี่ย เป็นส่วนประกอบและแผงวงจรหลักนะซ่อมหน้าจอ เนี่ยนะนี่ซ่อมเช่นเปลี่ยนอะไรมีการซ่อมมีการเปลี่ยนอะไรหน้าจอเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทแต่วันนั้นเขาคิดสี่ร้อยห้าสิบ แล้วว่าเอาเอามามาสี่ร้อยห้าสิบก็สี่ร้อยห้าสิบเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ของเขาเนี่ยนะแล้วก็ถ้าเปลี่ยนอย่างอื่นค่าบริการเนี่ยเปลี่ยนฝาหลังเปลี่ยนระบบซอฟต์วงซอฟต์แวร์เรียนส่วนถอดส่วนประกอบ โอ้ยแบตเตอรี่ยังสามร้อยห้าสิบเลยถ้าไม่ใช่เปลี่ยนแบตก็สองร้อยนะแล้วอะไรเนี่ย อุปกรณ์เสริมที่มาพร้อมเครื่องร้อยหนึ่ง ค่าบริการเขาประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้เลยอย่างที่ให้เห็นเนี่ยนะถ่ายมาให้ดูนะ เราก็เดินกลับไป แล้วก็ถามพนักงานที่ที่เป็นฝ่ายบริการยืนอยู่เนี่ยนะเข้าเดินเข้าไปถามเลยเออพี่ผมสงสัยขอถามหน่อยนะอ่ะครับว่ามาเลย เครื่องโทรศัพท์ซัมซุงถ้าซื้อมาแล้วอยู่ ซื้อมาไม่ถึงปีเอาง่ายๆมีอยู่ในประกันหนึ่งปีเนี่ยนะเออถ้าผมทำเครื่องตกจอแตก จะต้องเสียค่าช่างไหมเออไอ้นี่มันเป็นเครื่องที่ศูนย์เขาส่งมามันไม่มีในระบบมันไม่มีประกันใช่ไหมเราก็สงสัยว่าถ้าเกิดมีประกันเนี่ยผมจะต้องเสียสี่ร้อยห้าสิบบาทไหมเอออันนี้เป็นข้อสงสัยที่คาใจมากเลย พนักงานตอบอ้อมแอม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 มากอ้อมมากแอมมากเลย ด้วยเหตุผลคือมันมีโครงการที่ ออกมาแบบเออรับประกันจอแตกอย่างรุ่น เอ เจ็ด รุ่นนี้เนี่ยคือรับประกันจอแตกคือถ้าตกแตกปั๊บคุณก็ไปเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนฟรีนะเออผมยังสงสัยจอแตกและฝาหลังแตกเนี่ยมันจะเป็นก็ข้างหลังมันก็เป็นกระจกข้างหลังแตกต้องเสียด้วยไหมนี่ก็สงสัยอยู่นี่คาใจบ้างเลยถามแล้วไม่ค่อยได้คำตอบเขาก็อ้อมแอมบอกเออบางรุ่นมันก็มันไม่มีเสียอย่างนั้นอย่างนี้โอโอเค เดี๋ยวถามแล้วงงแล้วรุ่นไหนต้องเสียบ้างเขาบอกรุ่น J รุ่น J เนี่ยซื้อมาต่อให้ไม่ถึงปีตกจอแตกเสียค่าช่างซ่อมสี่ร้อยห้าสิบบาทเชกเช่นเดียวกันฮะ อย่างนั้นเลยเหรอ จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไร คุยจนเบ็ดเสร็จเลยบอกเอาง่ายๆถ้าไม่มีประกันจอแตกจะต้องเสียค่าช่างไหมเสียเอาง่ายๆเลยนี่คือบทสรุปคือไปที่ศูนย์ ถามพนักงานต้อนรับ ผิดไม่รู้ผิดก็ไปคุยกับพนักงานคุณเองแล้วกันผมถามพนักงานคุณก็ว่างั้นนะนะว่าถ้าตกจอแตกเครื่องไม่ถึงปีตกจอแตกต้องเสียค่าบริการคือค่าช่างแน่นอนสี่ร้อยห้าสิบบาทเจอเข้าไปบวกกับค่าจอไปอีก หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อือหือ โอเค อยากจะซ่อมร้านตู้เลยจริงนะร้านตู้ประหยัดไปเยอะเลยอ่ะโอ้โห และ ที่สำคัญไหนๆก็มาแล้วใช่ไหมไหนขอความรู้ซะให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก็เลยถาม ถามร้านตู้ถามศูนย์ไม่ได้ศูนย์ตอบอ้อมแอมมันไม่ชัดเจนไปถามร้านตู้เลยบอกพี่เครื่องซัมซุงเครื่องผมเนี่ยพันเก้าใช่ไหมใช่ ถ้าเป็นรุ่นอื่นอะเท่าไหร่ไอ้ top top เนี่ยนะสักเท่าไหร่อ๋อถ้า top top ก็ประมาณ เก้าพัน มือ โอ้โห เก้าพันเลยเหรอเครื่องรุ่นไหนเนี่ย จำชื่อรุ่นไม่ได้แต่ถามราคามาก็บอกรุ่นมันก็ระดับ top top สามหมื่นกว่าบาทนะโอ้โหซื้อมาสามหมื่นเปลี่ยนจอ เก้าพัน ครับผมนี่คือบทเรียนครับ คุณยิ่งซื้อแพงเท่าไหร่ ก็ควรเป็นอย่างยิ่งนะ ที่จะ เสียค่าซ่อมแพง เสียค่าซ่อมแพงแพงมากๆเลยแพงโอ้ค่าจอแพงนะซุปเปอร์สมชื่อเลย Super AMOLED เนี่ยนะ และไม่ประทับใจเพราะถ้าไม่มีประกันจอแตกซ่อมศูนย์เจอค่าช่างด้วยเจอค่าช่างซ่อมเข้าไปอีกโอ้โหนอกจากจอแพงแล้วพี่ยังมีค่าซ่อมด้วยนะอันนี้ก็เอามาฝากกันเป็นประสบการณ์ที่กระผม ได้รับมา จากการทำเครื่องโทรศัพท์ Samsung Galaxy เอ เจ็ด หล่นจอแตกเคยมีคนให้ทำเรื่องราคาแบบนี้แต่ไม่อยากทำเลยเพราะไม่อยากมีประสบการณ์ โอ้ยเป็นประสบการณ์ที่ไม่อยากมีแล้วแล้วไปขอราคาเขาใครเขาจะให้นะค่าของค่าแข็งเนี่ยเออก็นะจะพูดไปก็กระไร แต่วันนี้เจอเต็มเต็มเข้าไปนี่ถึงรู้ว่า ติดคอติดคออ่ะมาอันนี้ก็เป็นบทสรุปก็ประมาณนี้แหละที่เป็นประสบการณ์ก็เอามาเล่าสู่กันฟังน่าจะได้ประโยชน์สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณ เอาของเข้ามาใช้ต้องช่วยทำมาหากินหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่าไปเอาลิขสิทธิ์เข้ามา ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสติกเกอร์ลายนะที่เอามาประกอบทำคลิป วิดีโอให้มันดูน่ารักน่าชังหน่อยก็เห็นสติกเกอร์มันก็น่ารักดีก็เลยเอามาประกอบให้พวกคุณได้ดูเอาฮาฮากันแล้วกันนะเอามาฝากกันใครสนใจอยากจะได้ก็ไป ไปซื้อหาเอาก็แล้วกันผมก็ซื้อหาด้วยการเอา เอาเหรียญฟรีไปแลกมา นั่นแหละนะแล้ว บทสรุปก็ประมาณนี้แค่นี้พอละโอเค แล้วค่อยเจอกัน ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ